เอาไอ้หน่อยรับมาไอ้หน่อยพูดไป
มันไม่นอนกับเจ้าหรอก
ไอ้หน่อยพูดไป
แต่มันก็ไม่เอาเอากูดิ
บางบางเอาเบิงบางเอาเบิง
ผมว่าลูกกู
ทำไมทำ
มันเอากูถุงยางห้องแรกมันเอากูมาแล้วเอามาใช้ด้วยกันด้วย
เอาเหรอ อ๋อบางเหรอ อ๋อ
ใช่ ลูกกูยังไม่เอาเลยเออ
เออ
กูแฟนบักบัง
อ่าเป็นไง
ก็แล้วมันนอนกับเมียของนกมันก็บอกกูยาบ้ากูจะให้มึงเล่น
เฮ้ยหน่อยก็ทำอย่างนี้ไม่ได้นะยายหน่อย มันแค้นอยู่นะเนี่ย
แต่ถ้ามันไปซื้อถุงยางเมื่อไหร่บอกด้วยว่าอย่างค่อยค่อยบอกบอกด้วยว่าบักบังอ่ะ
จะไปแย่งแฟนเขาได้ยังไงหน่อย
ไม่ยอมรับว่านอนกับคุณหน่อย
เลย โอ้โหหน่อยทำไมเป็นคนอย่างนี้พระเจ้าเนี่ย
กู ลุงปาให้ไปไปดูตรงที่ที่บักนกอยู่ให้ไปไล่บักนกออกมา
ตายหาแล้วบางเอ้ย
เห็นไหมไม่เห็นอ่ะเห็นนอนเถียงนอนหนู
เราจะเถียงนะ
เห็น
มาแล้วมาแล้วไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ยพวกมึงอยู่เฉย
มาแล้วไปไปเลยไปทวงเลย
ไม่กล้านะ
มาแล้ว
ไม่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 กล้า
วะ
เออเออ
จริงไม่กล้าจริงสวนนี่ครับสวนนี่
มึงไม่กล้าจริง
ลุงเล็กยังไม่ได้ค่าแรง
ค่าแรงอะไร
ไม่ให้ไม่เป็นไรถามไม่ได้พอ ค่าเก็บมะเขือเทศไง
เอา
เอาบอกลุงแล้วนะ
เอาแล้ว เออเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงไม่มารอแป๊บนึง
ยืนนั่นนั่นยืนอยู่ข้างล่างแหละยืนอยู่ข้างล่าง
แล้วทำไมไปรับเงินกันไม่เรียกสมจิตวะไม่เข้าใจเลยพวกเนี้ยโอ้โห
โอเคยังอยู่ ก็ต้องยอมแล้วว่าฝากใครไปยังไงมึงอย่างค่อยคนละสองร้อยนะลุง
เออ แล้วปาปานบอกฉันว่าผู้ใหญ่ปาบอกให้มารับกันเองไม่ไม่ให้รับแทนกันแล้วทำไมถึงว่าเธอไม่ไปรับเงินเรา
โอ้ยเข้าแถวไปก่อนเข้าไปยากเราค่อย
เออโอเคโอเค
ค่อยค่อยดูคนปล่อยอะไรชักนี่ลุง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรารอใช่ไหม ได้เพื่อนได้ได้อ่ะเข้าแถวเร็วๆเข้าแถวเร็ว
ก็เป็นตังค์แล้ว ไปเย็บเดียวเดียว
เออ
อย่าเอามาให้อย่างเนี้ย
เออ
ถ้ากู
เออ
ก็มึงไม่ให้กูอ่ะ
บอกที่ผู้ใหญ่ป้าโอ้โหมันอยู่ที่ฉันที่ไหนแล้วเมื่อวานฉันไม่อยู่
ไม่ไม่ใช่กูไม่เอาอ่ะ อยากกลับบ้าน มึงอย่ามาตบกูแล้วมาไล่กูอยู่นี่นะ กูไม่อยากอยู่นี่ซะเลยซ้ำมาให้กูมึงก็โดนตีกูแหละปุ๊บ
เดี๋ยวมันก็ถือ
ก็เข้าไปแล้วก็แล้วไหม
เออมันก็ทวงผู้ใหญ่ปลาสิ
อีแบมนี่ไม่รู้เรื่องอะไรนะฟังนะ
เอออีแบมหยุดพี่แบมหยุด
แล้วอย่ามาคุยว่าไม่ให้กูนะเรื่องหนังนะ
เออเอาแล้ว
อะไรค่าอะไรผมเจ็บ
จะไม่ ค่าเก็บมะเขือเทศยังไม่ได้
เออ
อ้าวฟัง
ฟังนะเออ
เองฟัง
เออ
แล้วอย่าเถียงกูนะ
อ่าอ่าไม่เถียงไม่เถียง
เออ ว่ามึงมีบ้านมึงอ่ะเออ
เออ
พอแล้วไป
เออโมโหแล้วของขึ้นแล้วของขึ้นแล้ว
แล้วอย่ามาบอกว่าไปเอาดิไปเอาดิเอาที่ไหนอ่ะแล้วลุงลุงอยู่กันอยู่ที่ไหน
เออ เออ
เออปุ๊บฟังนะเงียบนะกูเงียบแล้วนะ
เออ เออเออเออ
บอกให้นะพวกมึงออกไม่ได้กูเงียบไปนะ
เออ เอาแล้ว
เจ๊
ไป
เดี๋ยวเมื่อวานมันกินข้าวตอนเย็นแบบที่ที่โรงครัว
กินที่ครัว
ก็หายกันไปไงแล้วค่าเข้า
เออ
เออข้าวของก็ได้ข้าวแล้วแล้วไม่หายแล้วก็แล้วอย่ามาเตือนนะหาเรื่องนั้น
อ่า
บอกได้นะ
เออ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 
อ่า มานี่ก่อน ก็ค่าเก็บมะเขือเทศคือค่าเข้าเอง
ฟังด้วยพี่
เพราะเพราะกูคิดตังค์
อืม
จ้าจ้า
เออ
เข้าใจยัง
เข้าใจ
แล้วเช้านี้กินยัง
กินแล้วยังไม่กินยา
อ่ะ เอามาสามสิบค่าเข้า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ยังไงเขาจ่ายกูทุกคนมีมึงเขายังไม่จ่าย
เอามายาย่ามาสามสิบ
อ้าวเฮ้ย
ค่าเข้า
ฉันให้แกวันละยี่สิบจะมาเอาสามสิบไม่ได้
มึงอย่าเพิ่งออกไป ยาย่ามาสามสิบเดี๋ยวเพิ่งกูก่อน
ค่าเข้าจ่ายค่าเข้าก่อน
ค่าข้าวสามสิบอ่ะ
เออ
ค่าค่าบ้านกูอีกเท่าไหร่
เอออ่ะ
ค่าป้ายมึงเท่าไหร่ต้องจ่ายกูค่าอ้างอ้างอ้างเคหสถาน
อ้าว
โอ้ค่า
อ้าว
ค่ามะเขือเทศขายกูเท่าไหร่ค่าร่างม่วงควายยืนเท่าไหร่มะพร้าวเท่าไหร่ค่าป้าย
เคหสถานด้วย พูดจาดีเว้ย
ค่าป้ายค่าพระค่าอะไรนี่ไม่เท่ากูค่าอยู่ค่ากินค่าขอดกูล่ะยี่สิบสองกูเท่าไหร่ปุ๊บ
เออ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  อ้าวแล้ว
เฮ้ย
สาม
เอาแล้ว
มึงใส่รองเท้าทำไมเนี่ย
ค่าตัวมึงคือไม่ใช่บ้านมึงมะเขือเทศกูมึงต้องอย่างค่าข้าวเท่าไหร่สามสิบบาทรักษา
เออ
กูงงกูงงมึงไปไล่เรียงก่อนมึงกูงงกูงงกูงง
ทุกโรค ค่า งงปุ๊บข้ามทีค่านอนเลยค่ายังเก็บกบเออขึ้นมาเลย
เออ ค่ะ คิดได้ยังไงวะเนี่ยข้างเคหสถานน่ะพี่แบม
เออในว่าเดี๋ยวค่อยเอาเราเปล่า
คิดได้ยังไงวะ
ไปไม่ลุง
โอ้โหเพื่อน
ค่าเคหสถานค่าบ้าค่าบอค่าพ่อมึงตาย
เหรอ
จะไม่กูกินยาวันนี้พวกกูเอายี่สิบกระบอกนะ
เออ
แล้วพวกกูกินนะ
ทำไมอย่างนั้นเล่า
แต่ไม่ต้องว่าซื้อหมูมาแล้วนะ
ตายหาสามร้อยไม่เหลือแล้วโดนหักหมดจะเหลือไหมเนี่ย เพื่อน
ค่ายาสูบอะไรเนี่ย
เออเออ เออ มีอย่างเดียวเพื่อนแต่เอาที่ผู้ใหญ่พาอย่างเดียวอะแล้วต่างเอาที่ผู้ใหญ่พาผู้ใหญ่พาเป็นคนจ่าย
เอาเดิน
หิวข้าวหิวข้าว ไปหิวข้าว
อย่าอยากได้
เออเอา เอา
สามสิบมา กูต้องไปจ่ายค่าน้ำมันพืชเขากูเซ็นเข้ามา
ฟังก่อนพี่สาเหตุเพื่ออันนี้เจ้ามีโฉนดดูบ้านหลังนี้ก่อนไหม
เอออ่า
ไม่ใช่ก็เองกินข้าวเช้าเองเองต้องเสียสามสิบ
ไม่ใช่ สามสิบไม่มีรอญาติมาค่อยให้จ่าย
ยี่สิบบาท
เออเออ
ให้ ค่อยที่จ่ายให้ด้วยกระบอกสามเขาจะให้เจ้านอนได้เลย
ไม่ได้ไม่ได้มึงเอาไปจ่ายมาก่อน
ไม่ได้ไม่ได้งั้นงั้นงั้นทำไงได้ไม่มีตังค์งั้นกลับบ้านได้ไหม
เออ
เอออย่ายุ่งนะ
อืมอืม
อ่า
ขอเดินฟังนะอยู่นี่ก่อนบ้านไหนนี่ไงบ้านกู
อืม
อืม
อ่า
มึงเหรอวันนี้มันบ้านกู
เจอ
บ้านมึงที่ไหนมึงไม่จ่าย
มึงดูป้ายมึงดูป้ายเนี่ย
แล้วบ้านมึงไม่ให้กูออกไปบ้านกูอ่ะ
มึงดูป้ายที่บ้านใครอ่ะ
เออ
ก็บ้านมึงมึงก็ต้องให้กูออกไปบ้านดิ
เอาออกไปไป
บ้านมึงอยู่วัด
อาจารย์หมอมาอยู่วัดแล้ว
กูงงเว้ย
ค่าข้าวมึงมึงไม่มีข้าวกินไง
เออ
อะไรไม่มีข้าวกิน
แล้วมึงไม่จ่ายกูออกมาก่อนสามสิบบาทกูจะได้จ่ายค่าข้าวทุนให้ไง
ไป กูจ้างมึงพันหนึ่ง
ไม่ได้มึงต้องจ่ายค่าข้าวมะเขือเทศกูไม่ได้
มึงฟัง มึงฟังดิ มึงฟังก่อนมึงฟังก่อน
พี่ครับ
มึงฟังก่อน
มึงฟังว่า
มึงไล่ทุกคนออกไปเลยไป ถ้ามึงทุกคน
ไล่มึงอะไรคนเดียวไม่ใช่บ้านมึง
มึงไล่ทุกคน
กูเดือดร้อนหน่อยเออกูใช้เงินไม่ได้แล้วกูเอทีเอ็ม
ไปมึงไล่ทุกคนเลย กูให้มึงพันหนึ่ง
ไม่
ไปมึงไล่ทีละคนเลยมึงไล่
ไล่มึงคนเดียวเลยไปเก็บมะเขือเทศคนเดียวเลยกู
เอาคนเดียว
มึงไล่ทีละคนไปอ่ะ
มึงมึงจำได้มึงจ่ายค่าแรงกู
ไล่
มึงจะตามกว่า
สองร้อย มึงไม่ให้เขาสองร้อยมึงบ้าแล้วมึงรักมึงมึงกินบอกบีด้วย เจ้าต้องจ่ายค่า
มึงไล่ทีละคนไปมึงได้มึงมึงได้ตังค์เอา
ไม่ได้ไม่ได้
อีตัวฮาอะไรมั้งงัดลิ้นเนื้อแบบเนี้ย
ไล่ไม่ได้จะออกไปนะพวกคุณเจ้าจะออกไปนะ ไล่พวกกูก็ไม่ออกไปว่ามึงเป็นบ้าแล้วบ้านมึงอยู่ไหนอ่ะเนี่ย
ใครเจาะอะไรเนี่ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมะม่วงไงเนี่ยมะม่วงก็จะออกไปตรงนั้นก็ไม่
ฮา ไม่ใช่ใครมาเจาะก็ได้ไอ้เหี้ย
พา รถไปไหนวะ
สนจริงๆ
ไม่วันเนี้ยกูไม่ได้ค่าสองร้อยใครจะโดนมั่งรุ่นหลัง วันหลังข้ามะเขือเทศเก็บมะเขือเทศมะเขือเทศเสร็จแล้ว
ไม่ใช่
แล้วขายที่ไหนได้กี่บาท
กูบอกให้มึงไปได้ทีละคนไปกูให้มึงง่ายเลย
จ่ายมาก่อน
มึงง่ายก่อน อ่ะทีละคนทีละคน
โอ้ยไม่ได้ ไล่จะออกไปก่อนแล้วก็ค่อยขี่เลี้ยวลงมา
เออมึงได้ทีละคนไป
แค่ทีละคนแล้วเลี้ยว
ลุงปาเอาไปก่อน
ไปมึงได้ทีละคน
ลงมา
ไม่ได้เจ้าออกไปเลย
เอาไปยังไปยังอ่ะ
เออ
ดึงลิ้นไปแล้วครับไปยัง
ใครไม่สบายครับไม่สบาย
เอาดิ
ให้ยี่สิบบาทนะ
เออจะให้ยี่สิบบาทให้อยู่แล้ว
เออให้ลุงทำงาน
เออ
ดึงลิ้นไปแล้วครับ กูไป
ไม่ไม่เออไม่อะอะไรเลย
ค่าข้าว
เออหาค่าข้าวงงฮะงงค่าข้าวอยู่นะ
ข้าวกล่องเดียวนะ
เออ
แก
เออของเดียว แล้วผู้ใหญ่ปลาเขาหักเธอคนเดียวได้ไงอะค่าข้าวอะ
ไอ้หน่อยไม่กลัวไงวันนี้นะลุง
ใช่ครับ
แล้วพวกเล็กกับคุณปลาหมูกับมาด้วยกัน
เออ เออเราถามดิ
ฮะ
หักค่าข้าวกล่องเดียวได้ไง
ข้าวบักหมูไม่ไม่บอกบักปลาเอา ค่าข้าวกล่องเดียวนะ แล้วค่ายากูอ่ะ
กูให้มึงได้ทีละคนละคนมึงได้ตังค์ใช้เองหรือไม่เอาเอง มึงได้เลย
มึงไม่มีตังค์สองร้อยมึงยังไม่ไม่ดี
มึงได้ทีละคนอ่ะมึงเริ่มได้เลย
เออเออดิ
อ่ะมึงเริ่มได้
เริ่มเลย
มึงบอกออกจากบ้านกูไป
ได้แล้วมึงเอาเหรียญ มึง
ออกจากบ้านกูไปอ่ะ
มึงเอาเหรียญสิบไปทีแรกอ่ะแล้วป่ะ
กูให้แน่นอนมึงได้ก่อน
ไล่คนไหน
ทีละคนมึงขึ้นมา
ทีละคน
บ้าหรือเปล่าไล่พวกกูกลับบ้านด้วยกันเลย
อ่ะมึงได้ไปเลยอ่ะ
เออ
อยู่นี่นะ
เออเออ
เออเออได้ทีละคน
ไม่ได้ไม่มีรถ
อ่ะมึงไม่กล้าไล่ดีกว่า
ไล่พระปลาออกไปเลย ดู
เขาบอกให้ไล่ทุกคนมึงไล่ผู้ใหญ่ปลา ผู้ใหญ่ปลาเป็นเจ้าของบ้านไล่ไง
อันนี้เขาเจ้าเก็บฉันเก็บให้เจ้ากินได้เพราะว่าของเขามันไม่ยาก
เออ ทำไงอ่ะ
ของบ้านหลังของ
เนี่ยเอาเอาหน่อยกว่าคนแรกกันอ่ะ
ไม่รู้อยู่ว่าเล็กต้องเอากับคุณหน่อยสองร้อยหรือเปล่า
เพราะมัน เพราะว่าเธอบอกฉันว่าหน่อยแย่งบางจากเธอไปอ่ะ
บังนะ
โอ้
เฮียนกเฮียนะอะไรกูไม่รู้เรื่องเลย
โอ้โอ้ฟ้าฟ้องใหญ่เลยว่ะเมื่อเช้าเออ
เป็นนักของคุณเล็ก แล้วคุณบังน้อยผัวเจ้าอ่ะเออก็บังเป็นแฟนของหน่อยเนี่ย
งงมากเลย เออ
แล้วคนที่ว่าอยู่หลังบ้านอ๋ออันนั้นไม่ใช่แฟน
เป็นแฟนกันก็ปล่อยเขา
เออกูถึงว่าบางทีกูว่า
เออเออเขาเป็นแฟนกันปล่อยเขาเหอะ
ไม่มันน่าอายอย่าไปนั่งใกล้บังแฟนคุณหน่อยเขาที่บอกผัวบอกบังเนี่ย
เออเขามีความสุขก็ปล่อยเขา ก็แฟนเธอเยอะอยู่แล้วไงสมจิตน้อยหน้าทำไมล่ะ
แฟนเพื่อนมันกูไม่ได้ค่าเก็บมะเขือเทศแล้วมัน
เออ ข้าวมะเขือเทศกระทรวงเองแล้ว
ไอ้กูคนเดียวไปบ้านเรีย
เออ เขาจ่ายกันหมดแล้วนี่ บาหลีก็ได้นะ
มึงได้ดิ มึงอยากได้ตังค์ใช้เปล่า
เขาทำไงอ่ะไม่ตังค์ที่ผู้ใหญ่ปลา
งานง่ายๆมึงได้ออกทีละคนละคนเลย
เออ
เก็บไว้ให้อย่าอย่าไปไปบอก
มึงได้เร็วๆเร็วไป
เออเออ
ได้ใคร
ทุกคน
กูกลับบ้านหาผัว
อ่า
อืม
ทุกคนออกไปเลยไปป้าเป็นคนแรก
เออ
เออ
เอาสายตรวจมาเลยมันต้องล็อกมึง
เออมึงได้ไปเลย
เอากูไปก่อนเดือนครึ่งนะ
แต่คนนี้ห้ามไล่นะถ้าไล่ไม่ทันมันจะกินข้าวแน่มึง <laughs> อดข้าวกันทั้งบ้าน
มึงได้เลย
<laughs> ไปไหนของมันวะ ไปไหนวะน่ะ
เอาไปไหนแล้ว กูให้มึงไล่มึงไม่ต้องออก
ไปบ้านเหมือนกัน
เอามึงไปไหนมึง กูไม่ได้ไล่มึงกูให้มึงไล่คนอื่น
มันยอมสละออกคนเดียวอ่ะดูดิโอ้ยสุดยอดอ่ะ สุดยอด